คุยสั้นๆนะทำไมครับต้องลดราคาก่อน Motor Expo มันมีนัยสำคัญอะไรนะครับเขาบอกอะไรเรานะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาวิเคราะห์แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเช่นเคยนะครับ ไปดูเลยนะครับเรื่องแรกคือตรงๆตัวเลยเขาต้องรีบระบายสต็อกครับตอนนี้อย่างที่บอกคือเป็นปีแห่งการที่เร่งผลิตคืนนะครับซึ่งพอเร่งผลิตคืนแล้วเนี่ยรถมันก็ไม่ได้ขายดีเหมือนช่วงแรกๆนึกออกไหมสต็อกมันก็บวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ระบายสต็อกออกเนี่ย มันก็จะถูกยกยอดไปจนถึงปีหน้ามันก็จะบวมไปเรื่อยๆเพราะว่าปีหน้าก็ยังเป็นปีแห่งการผลิตคืนอยู่ ปีหน้าเนี่ยยิ่งหนักกว่าปีนี้นะครับเท่าที่ผมไปอ่านดูเนี่ยข้อ ที่เซ็นใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยปีหน้าคุณต้องผลิตคืนสามเท่านะ ปีนี้ผลิตคืนสองคัน คุณ import มาขายหนึ่งนะครับผลิตคืนสองนะมันยังพอสต็อกยังประมาณนี้นึกออกไหมแต่เรื่องปีหน้าเนี่ยผลิตคืนสามเนี่ยสต็อกคุณก็จะ อย่างนี้นึกออกไหมมันก็จะบวมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลที่เขาเร่งที่จะระบายสต็อกครับแน่นอนว่าพอเวลาเหลือน้อยก็ต้องเอ่อทำการปรับราคาตั้งแต่เนิ่นๆนั่นเองนะเพื่อที่จะระบายสต็อกให้มันให้มันเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรอ Motor Expo ก็ได้ อันนี้คือเหตุผลแรกที่แอดมินมองครับคิดเหมือนกันหรือเปล่ายังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ เหตุผลที่สองจริงๆก็ไม่มีอะไรครับต้องตรงตัวครับธุรกิจคือการแข่งขันนะครับการแข่งขันก็แน่นอนว่าจะมีคู่แข่งแอดมินมองว่าเป็นการเบรกคู่แข่งครับตรงๆเลยไม่ว่าจะเป็น BYD Atto ทรีนะครับที่เป็น บี เอส ยู วี เนี่ยตามที่รูปโชว์เลยนะครับมีให้เลือกกว่าสิบรุ่นเลยนะครับอันนี้เอาตัวอย่างมาที่แบบเป็น top ๆอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเบรกครับอย่างที่บอกอ่ะคือล่าสุดเนี่ยตัวที่มาแรงที่สุดก็น่าจะเป็น เจ ไฟว์ ถูกไหมจองทีประมาณครึ่งหมื่นนะครับโอเคตอนนี้อาจจะส่งมอบได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คันเหลืออีกประมาณนึงนะครับก็คือถ้า BYD ไม่ทำอะไรเนี่ยยอด Atto ทรี ก็น่าจะไม่ได้ขึ้นนึกออกไหมเพราะว่า เจ ไฟว์ ก็น่าจะแย่งไปเยอะอยู่นะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ BYD เนี่ยจะดึงยอดคืนมาจาก Jaecoo ไฟว์ นั่นเองที่บางคนอาจจะยังไม่ได้รับรถนะครับแต่ BYD มีรถอย่าลืมว่า BYD Atto ทรี มีสต็อกมีรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รีบใช้รถก็อาจจะไม่สามารถทนรอ Jaecoo ไฟว์ ได้นะครับยิ่งราคาตัวเริ่มต้นเนี่ยมันต่างจาก Jaecoo ไฟว์ ประมาณ สามหมื่น เท่านั้นนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับหลายๆอย่าง Atto ทรี ก็ก็เหนือกว่าเป็นเหตุผลที่ BYD อาจจะทำสิ่งนี้เพื่อที่จะเบรกคู่แข่งนั่นเองนะครับเบรกยอดจองเบรกยอดขายนั่นเอง นะครับอันนี้คือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่แอดมินมองเช่นกันนะครับหลายๆรุ่นหลายๆรุ่นอย่างเช่น เอ็ม จี เอส ไฟว์ เนี่ยตัวเริ่มต้นก็เพิ่งปรับราคาลงมาเหลือ หกแสน กลางถูกไหมถ้าไม่รีบเบรกเนี่ยเขาก็จะเทไป เอ็ม จี เอส ไฟว์ เยอะใครจะไปซื้อตัวทีเนี่ยออกไหม นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ ก็กำลังแรงมาแรงหลายๆคนชอบนะครับ ก็ต้องเบรกนะครับ อย่าง Deepal เอส ศูนย์ ห้า เนี่ยโอเค อาจจะกำลังที่จะทยอยส่งมอบนะครับนะครับ บางคนก็ยังไม่ได้รับรถนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นราคา Atto ทรี ประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันก็จะถูกกว่า เอส ศูนย์ ห้า อยู่ราวๆเกือบเกือบแสนนะรุ่นต่อรุ่นเนี่ยนะครับ บางคนก็อาจจะเหล่ก็ได้นะ บางคนก็ไม่อยากรอรถนะไม่มาสักทีอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่ สอง คือเบรกคู่แข่ง ถามว่า BYD Dolphin เนี่ยซึ่งเป็น segment ที่เป็นรถกึ่งๆ จะเป็นพวก Eco Car City Car อะไรเงี้ยนะไซส์เล็กเนี่ยถามว่าเบรกคู่แข่งด้วยไหม จริงๆก็เบรกด้วยนะครับ คือ Dolphin เขาก็ไปแข่งกับพวกกลุ่มราคา ห้าหก แสนนะค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็น ยู ที นะครับ Ora Good Cat เอ็ม จี โฟร์ ที่แข่งๆกันอยู่นะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปของ Dolphin มันก็จะไปชนกับพวก Aion ยู ที นะไปชนกับพวก Jaecoo ไฟว์ ก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกอีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่ไปเบรกคู่แข่งเช่นเดียวกันสำหรับ BYD Dolphin นะครับนั่นแหละเหตุผลที่สองคือตั้งใจเบรกคู่แข่งครับ ถ้าไม่เบรกเนี่ยไม่น่าจะเหลือส่วนแบ่งการตลาด <laughs> ไปจนถึงปลายปีพอนึกออกไหมเหตุผลที่สามนะครับ คุมกำเนิดครับ คุมกำเนิดเลยหมายความว่าอะไร หมายความว่าคือรถที่กำลังจะเปิดตัวใหม่ หรือที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เนี่ย การที่เราเป็นเจ้าตลาดเดิมที่ทำตลาดมาสักพักแล้วเนี่ย เราเปิดราคาตัดเขาเนี่ยแถวบ้านเรียกคุมกำเนิดอะนะเอ่อ BYD Dolphin คุมกำเนิดตัวไหน คุมกำเนิด Geely E ไม่ใช่ E Geely Star Wish ครับ น้องเล็กที่กำลังจะเข้ามาในช่วงงาน Thailand Motor Expo เนี่ยผมว่ามีสั่นบ้างแหละนะฮะ เจอ Dolphin ราคานี้ไป น่าจะต้องมีทบทวนเรื่องของการตั้งราคาใหม่ ไม่มากก็น้อยสำหรับ Geely Star Wish ซึ่งเป็นรถที่หลายๆ คนรอคอยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในจีนตอนนี้เลยนะครับ Geely Star Wish เจอ Dolphin ราคา สี่แสนห้าหมื่น เข้าไป ลองดูว่า Star Wish จะตั้งมาเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกผมคาดว่าน่าจะเปิดอยู่ที่ ห้าแสน บวกๆนะสำหรับ Geely Star Wish ตอนนี้ก็ไม่แน่ครับ ห้าแสน อาจจะลำบากแล้วนะครับ Dolphin ก็มาคุมกำเนิด Geely Star Wish ส่วน Atto ทรี ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มาคุมกำเนิด Leapmotor บี สิบ บี สิบ เพิ่งเปิดตัวไปไม่ไม่ถึงเดือนอย่างเงี้ยไม่ส่งมอบเลยมั้งนะครับราคาก็ถามว่าดีไหมก็กลางๆครับแต่เจอ Atto ทรี ตัดราคาลงไปเนี่ยผมว่าจากที่ บี สิบ ดูดีกว่า ตอนนี้เริ่มสูสีแล้วนึกออกไหมตัวรถนะครับเริ่มเริ่มสูสีในในมุมมองของความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ Atto ทรี กับ บี สิบ เนี่ยนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า Atto ทรี เขาเป็นรถตลาดซึ่งมีประสบการณ์มามากมาย แล้วก็แบรนด์ BYD ก็มีทั้งโรงงานนะครับมีทั้งโชว์รูมที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้นทุกๆวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย BYD ได้ได้เปรียบเรื่องนี้นะครับก็เป็นเหตุผลอย่างที่สามนะครับที่ BYD ปรับราคาช่วงนี้นะครับ ตั้งใจจะคุมกำเนิดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปต่อนะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะครับก่อนที่จะมาคุยกันนะสงครามราคามันยังไม่จบครับแถมมันยังถูกเติมเชื้อไฟโดยหลายๆรุ่นอย่างที่ได้บอกไปนะไม่ว่าจะเป็น เจ คู่ ไฟว์ นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี เอส ห้า ที่เพิ่งปรับราคาลงไปในตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็แบรนด์เชอรี่หลายๆรุ่นที่เข้ามาเปิดเนี่ยราคาก็ค่อนข้างดีมันเลยเป็นไฟที่เป็นเชื้อไฟที่ไปเพิ่มความร้อนแรงของสงครามราคาในช่วงปลายปีนึกออกไหมผมเลยมองว่าเหตุผลที่เขาเปิดตอนนี้เขาพยายามจะบอกเป็นนัยสำคัญอย่างหนึ่ง เฮ้ยคุณจะซื้อรุ่นอื่นเนี่ยใจเย็นนะอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นึกออกไหมคุณรอก่อนนะครับอันนี้คือเอ่อเรียกน้ำย่อยนะ Atto ทรีกับ Dolphin อะไรเงี้ยจึงจะมีอีกนะครับผมมองว่าเป็นอย่างนี้ คืออาจจะมีรุ่นอื่นที่มีความสามารถที่จะปรับราคาลงมาอีกผมว่า BYD เป็นแบรนด์ที่ผลิตเยอะแล้วก็มีความสามารถในการที่จะเล่นในเรื่องของราคาอยู่แล้วนะครับยิ่งเขาเจอรูปคมโดยเชอรี่อย่างเงี้ยนะครับผมว่าไม่น่าจะยอมครับระเบิดลูกแรกที่ ที่กำลังจะบอกว่าสงครามราคาจะมีเนี่ยก็คือก็คือระเบิดลูกนี้ Atto ทรีกับ Dolphin นะครับ ถามว่าปลายปีเนี่ยคิดว่าน่าจะมีสงครามราคาครั้งใหญ่ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็เป็นได้นะครับน่าจะลดแบบเทหน้าตักหรือไม่ก็ลดแบบสุดๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันนะครับยังมีอีกหลายรุ่นของ BYD นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น BYD Sealion เซเว่น นะครับ BYD เอ็ม ซิก BYD Sealion ซิก ดี เอ็ม ไอ นะครับ BYD Seal ถ้าจะเป็นแบรนด์หรูหน่อยก็อาจจะเป็นพวก Denza เอ็น เซเว่น เอ้ยไม่ใช่ยังไม่มา Denza ดี ไนน์ นะครับเป็นต้นผมมองว่าสงครามราคาเนี่ยยังไม่จบครับเดี๋ยวจะมีรุ่นอื่นๆตามมานะครับอันนี้เขาอาจจะบอกเป็นนัยยะสำคัญนิดนึงว่าเฮ้ยอย่านะอย่าเพิ่งไปจองรุ่นอื่นนะรอก่อนครับก็เป็นไปได้นะครับประมาณนี้ครับผม ครับอย่างอย่างอย่างที่บอกไปนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอาจจะจริงหรือไม่จริงก็เป็นได้นะครับก็ฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านแล้วกันนะครับ บางทีที่แอดพูดไปก็อาจจะจริงอาจจะไม่จริงครับ